เป็นยังไงบ้างคะคุณเจนนี่ ชอบโปรเจกต์ที่ฉันเสนอให้ไหมคะ
ชอบค่ะ
นี่ แกเอาไม่ถูกพื้นเน่าๆแบบนี้ มาโดนตัวฉันได้ยังไงคะ นี่แกรู้ไหมว่าเสื้อผ้าของฉันเนี่ย มันราคาแพงแค่ไหน
ฉันขอโทษนะคะ คุณผู้หญิง ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
เออ ฉันขอโทษแทนพนักงานของฉันด้วยนะคะ นี่ จะยืนอีกนานไหม รีบขอโทษลูกค้าเขาสิ
ค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
เก็บคำขอโทษของแกอะกองเอาไว้ตรงนั้นแหละ ฉันไม่ต้องการหรอกนะแต่จำเอาไว้ใส่หัวกะโหลกแกด้วยนะว่าคนอย่างแกเนี่ย ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะมาขอโทษฉัน เพราะคำขอโทษต่ำๆของแก มันไร้ค่าไงล่ะ
เออ งั้นเอาอย่างนี้นะคะ
เสียเวลาใช่ไหมเลย
ฉันมีเงินติดตัวอยู่สองหมื่นบาทค่ะ ถือว่าแทนคำขอโทษจากฉัน และพนักงานของฉันแล้วกันนะคะ ฉันขอให้เรื่องนี้มันจบได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้ ถือว่าเห็นแก่หน้าคุณเจนนี่นะคะ งั้น เราไปคุยโปรเจกต์งานของเราต่อกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เรื่องของคุณมันจบแล้ว แต่เรื่องพนักงานของฉันยังไม่จบค่ะ
คุณพูดแบบนี้มันหมายความว่าไงคะ
ทางเราก็ได้ขอโทษคุณไปแล้วนะคะ แล้วค่าเสียหาย เราก็ชดใช้ให้คุณแล้ว แต่เมื่อกี้ที่คุณตบหน้าพนักงานฉันเนี่ย ฉันว่าคุณก็ควรขอโทษเขานะคะ
นี่คุณเข้าข้างอีกแม่บ้านคนนี้เหรอคะ คุณจะให้ฉันขอโทษ ไอ้คนกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะนี่โปรเจกต์ที่ฉันเสนอคุณไปเนี่ย คุณยังอยากทำอยู่หรือเปล่าคะ
เขาเป็นพนักงานของฉันค่ะ ถ้าฉันไม่ปกป้องเขา ฉันจะเป็นเจ้านายเขาได้เหรอคะ ส่วนเรื่องโปรเจกต์ ฉันขอไม่ร่วมงานนะคะ เพราะฉันไม่อยากร่วมงานกับคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบคุณ
นี่แก ได้
เมื่อกี้เขาตบหน้าเธอยังไงเหรอ เธอก็ตบหน้าเขาแบบนั้นนะ เดี๋ยวนี้
มันจะดีเหรอคะคุณเจน
ฉันสั่งว่าเดี๋ยวนี้
นี่แกกล้าตบหน้าฉันเหรอคะ เอาสิ ตบสิเนี่ย อะ
เออ
นี่แกแกตบหน้าฉันเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึงอะ
เธอโอเคหรือเปล่านา
ฉันไม่เป็นไรค่ะคุณเจน
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เธอก็กลับไปทำงานต่อเถอะ
ค่ะ ขอบคุณคุณเจนมากนะคะ
เออคุณเจนนี่ครับ แต่คุณหนูนาเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราเลยนะครับ แต่นาเขาเป็นแค่แม่บ้าน คุณเจนนี่ไม่น่าไปช่วยเขาเลยนะครับ
เขาเป็นพนักงานของฉัน ฉันก็ต้องปกป้องเขาสิ
แต่เราจะเสียลูกค้ารายใหญ่ไปนะครับ
คุณแมนคะ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยสิ บริษัทนี้อยู่ได้เพราะใครเหรอคะ
เพราะคุณเจนนี่ไงครับ
คุณตอบผิดค่ะ ที่บริษัทนี้อยู่ได้ ก็เพราะพนักงานทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีพนักงานก็คงจะไม่มีฉันและบริษัทนี้หรอกค่ะ
พวกเรานี่โชคดีจังเลยนะครับ ที่มีเจ้านายดีๆ แบบคุณเจนนี่
ไปทำงานต่อเถอะค่ะ